ครับ โอเคในต่อเนื่องจากคลิปที่1นะครับตอนนี้จะเป็นการ run นะครับสูตรที่2นะครับสูตรที่2ก็คือจะเป็นลักษณะการ ข้ามการชั่งปูนนะครับก็คือไม่ใช้ปูนนะครับก็จะใช้แค่หินนะครับน้ำแล้วก็น้ำยางนะครับอันดับแรกก็เข้าเหมือนเดิมครับเลือกสูตรที่ตั้งไว้นะครับผมเลือกสูตรที่2นะครับ โอเคจากนั้นกดดาวน์โหลดครับ สังเกตที่หน้าจอทัชสกรีนนะครับตอนนี้ตัวซีเมนต์นะครับตัวปูนน่ะจะเป็นศูนย์นะครับก็จะไม่ใช้ปูนนะครับโอเคนะครับตอนนี้กดเราเลือก auto เสร็จแล้วใช่ไหมครับสังเกตตอนนี้น้ำนะครับ น้ำเนี่ยเราทำไปแบบหนึ่งแล้วครั้งแล้วนะครับถ้าผมกดสตาร์ทเนี่ยน้ำจะ reset ด้วยนะครับอัตโนมัติ โอเคนะครับ reset น้ำนะครับสั่ง start mix แล้วก็สั่งเปิดหิน1ครับ โอเคจากนั้นชั่งหิน2ครับ โอเคชั่งหิน3ครับ ปึ๊บหลังจากนั้นก็จะไปสั่งสายพานนะครับลำเลียงนะครับซึ่งสายพานผมบอกแล้วหลังจาก discharge หมดนะครับก็จะมีการหน่วงของ timer นะไอ้ timer นะครับประมาณ10วินะครับ จากนั้นนะครับสังเกตว่าจะข้ามปูนไปสั่งเปิดน้ำเลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อได้ค่าน้ำนะครับก็จะสั่งเปิดน้ำยางนะครับสั่งชั่งน้ำยางนะครับ โอเคเมื่อได้ค่าน้ำยางนะครับก็จะสั่งปล่อยน้ำยางออกครับ โอเคหลังจากน้ำยางออกนะครับก็จะมี timer เนี่ย เพื่อหน่วงเวลาเพื่อไปสั่งเปิด mix นะครับ จากนั้นนะครับเราเหมือนเดิมครับกระบวนการเหมือนเดิม เมื่อ mix ปล่อยออกมาแล้วนะครับก็สามารถปิดปาก mix ได้นะครับหรือในกรณีที่ลูกค้าแบบเฮ้ยผมมีการ run รีบก็สามารถสตาร์ทเพิ่มอีกครั้งหนึ่งได้นะครับมันสามารถทำได้นะครับแต่ผมยกตัวอย่างนะครับเห็นไหมครับ run กระบวนการต่อไปนะครับไอ้ส่วนที่ mix ก็ operate เป็นต่อไปนะครับเนี่ยผมปิดปาก mix ต่อไปนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยมันสามารถทำแบบต่อไปได้นะครับอันนี้ก็คือกระบวนการของที่ ข้ามปูนไปนะครับ โอเคนะครับในส่วนนี้